มาต่อกันเลยนะคะ รหัส 1.3.01 นะคะ ข้อที่ 112 ยังอยู่ในหมวดหมู่ของใครได้ไปก่อนใครได้ไปหลังนะคะ 5 คะแนนข้อนี้ แล้วเรามาเริ่มด้วยการสังเกตภาพก่อนเนาะ ภาพนี้ในภาพมีแต่ต้นไม้นะคะ แปลว่าเราอยู่นอกหมู่บ้านเนาะ แล้วมีใครบ้างในภาพ มีตัวเรานะคะที่กำลังเปิดไฟเลี้ยวซ้ายอยู่ กระจกหลังว่าง กระจกซ้ายว่าง กระจกขวาว่าง เรากำลังเปิดไฟเลี้ยวอยู่เนาะ แปลว่าเราจะเลี้ยวซ้าย ส่วนในภาพมีรถสีน้ำเงิน อยู่ด้วยนะคะ รถสีน้ำเงิน โอเคเนาะ ตัวละครก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมาก นอกหมู่บ้าน เสร็จแล้วเพิ่งจะบอกสำหรับมือใหม่ก่อนนะคะว่าถนนแบบนี้ที่คุณกำลังเห็นเนี่ย เป็นถนนชนบทนะคะ ถนนนอกหมู่บ้าน รถคันสีน้ำเงินจำไว้นะคะ รถคันสีน้ำเงิน ดูถนนที่เขาอยู่ มันจะแตกต่างจากถนนที่เราอยู่นะ ถึงแยกนี้จะเป็นตัว T ตัว L ตัวอะไรก็ช่างนะคะ รถสีน้ำเงิน ถนนที่เขาอยู่มีเส้นประบนถนน เป็นลักษณะของถนนลาดยาง ขอบถนนมีเส้นสีขาวนะ แปลว่าถนนนั้นเป็นถนนหลัก เป็นถนนทางเอกนะ เรานะคะดูกระจกหลังเลย เราอยู่บนถนนที่เป็นดินแดงอะที่มันไม่ใช่ถนนแบบถนนหลักนะคะ เราอยู่บนถนนทางรองนะ ข้างหลังกระจกหลังเห็นไหมมีแต่ดินมีแต่ทรายนะคะ แปลว่าเรากำลังจะออกจากถนนเล็กๆ ไม่รู้มาจากไหน ไม่รู้จากมาจากฟาร์มของเราหรือมาจากหมู่บ้านอื่นก็ช่างที่มันเป็นถนนแบบทางรองนะคะ ถ้าเราจะเข้าถนนใหญ่ เราต้องให้ทางรถถนนใหญ่ ที่มีเส้นประเส้นทึบชัดเจนนะ เราต้องให้ทางเขาเสมอ กรณีนี้เราจะเลี้ยวซ้าย รถคันสีน้ำเงินอยู่บน Vorfahrtstraße นะคะ กรณีนี้เราจะเลี้ยวซ้าย ในภาพนะ เปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อย เราจะต้องรอตรงนี้จนกว่ารถคันสีน้ำเงินจะไป เราถึงจะเลี้ยวซ้ายได้นะคะ กรณีนี้หลับตาเลยนะคะ กรณีนี้เราอยู่บนถนนทางรอง ต้องให้รถทางซ้ายและขวามาก่อน เราถึงจะออกไปบนถนนทางเอก นะคะ กรณีนี้เขาถามแต่ว่าใครได้ไปก่อนใครได้ไปหลังเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำถามและคำศัพท์ที่เขาใช้ในข้อนี้ คันสีน้ำเงินมีสิทธิ์ไปก่อน แต่ในชีวิตจริงก็คือถ้าขวามีรถมาก็ให้รถขวาไปด้วยนะ ซ้ายขวาไปก่อน เราต้องให้ทางนะคะ เราต้องให้ทาง ถึงไม่มีป้ายจราจรในภาพนี้เลย ภาพนี้ไม่มีป้ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่นอกหมู่บ้าน และถนนที่เชื่อมกับเรา เขามีเส้นทึบขอบถนน เขามีเส้นประ และลักษณะถนนคือถนนทางเอกนะคะสำหรับคนที่กำลังข้องใจนะคะ แยกนี้ถึงแม้จะเป็นลักษณะตัวทีตัวอะไรก็ช่างนะคะ กติกานอกหมู่บ้านก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์ที่เขาใช้ถามในข้อนี้นะคะ 5 คะแนน ค่อนข้างที่จะสำคัญ รถคันสีน้ำเงิน ถ้าเรียกอีกอย่างก็คือเขาอยู่บน Landstraße เนาะ ของเราก็คือถนนที่มาจากฟาร์มอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำถามเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คำถามข้อนี้เขาถามว่า Sie wollen nach links abbiegen. Wer muss warten? Sie wollen nach links abbiegen. Wer muss warten? เรามาแปลไปด้วยกันนะคะ Sie เขาหมายถึงตัวคุณเนี่ย ตัวเราเนี่ย Sie wollen nach links abbiegen. Wollen ต้องการ nach links abbiegen abbiegen แปลว่าการเลี้ยวถูกไหม nach links ก็ไปทางซ้ายนะคะ Sie wollen nach links abbiegen หมายความว่า คุณต้องการจะเลี้ยวไปทางซ้าย เปลี่ยนทิศทางไปทางซ้าย Wer muss warten? Wer muss warten? Wer แปลว่าใคร muss ต้อง warten รอ ใครที่ต้องรอในสถานการณ์นี้ คำตอบที่เขาให้มาคือ 1. Das blaue Fahrzeug muss warten. Das blaue Fahrzeug muss warten. Das blaue สีน้ำเงินนะคะ Fahrzeug รถคันสีน้ำเงินเนี่ย ที่อยู่ซ้ายมือเราเห็นไหม muss warten ต้องรอ เป็นคำตอบที่ผิด เหตุผลเพราะ รถคันสีน้ำเงินอยู่บนถนนทางเอก เราต้องให้ทางเขา นะคะ ข้อ 2 เขาให้มาว่า ich muss warten ich muss warten ich คือตัวเราตัวฉัน muss ต้อง warten รอ ฉันต้องรอในสถานการณ์นี้ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคเนาะ คำศัพท์เราก็จะเจอไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่มีพื้นฐาน พึ่งก็จะพยายามอธิบายให้ชัดเจนนะคะ ถ้าใครที่เก่งแล้วก็ตามสเต็ปเลย <laughs> ก็พยายามเรียนไปด้วยกันนะคะ ใครที่เก่งแล้วก็ไปแล้วนะ <laughs> เอาที่คนที่ยังไม่เก่งเนาะ จะได้พึ่งจะได้เสริมความรู้ให้พวกเขาต่อ ถ้ามีอะไรผิดพลาดแบบไหนก็ติชมได้นะคะ เนาะ ข้อนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ เขาถามแค่นี้เลยเนาะ เขาถามแค่นี้เลย มาให้ดูอีกแบบหนึ่งว่า เพราะว่ามีคนถามนะคะ ไม่มีป้ายใดๆ คือถ้าสมมติว่าไม่มีป้ายใดๆ แล้วอยู่ในหมู่บ้าน มันจะไป rechts vor links นะคะ rechts vor links ถูกไหม ถ้าไม่มีป้ายใดๆ แล้วอยู่ในหมู่บ้าน แต่ถ้ากรณีที่ไม่มีป้ายใดๆ แล้วอยู่นอกหมู่บ้านนะคะ มันก็จะมีจุดสังเกตหลายอย่าง ถนนเป็นถนนลักษณะแบบไหนนะ แล้วป้าย มีป้ายหรือไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่ที่อยู่นอกหมู่บ้านคือให้มองถนนอย่างเดียวเลย เสร็จแล้วมันก็จะมีในข้อสอบด้วยนะคะ เป็นลักษณะเหมือนไม่ใช่หมู่บ้าน แต่ว่าถนนมันเป็นแค่ถนนขรุขระ ถ้าไม่มีป้ายใดๆ อันนั้นก็คือ rechts vor links เหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีป้ายใดๆ แต่ลักษณะถนนมันแตกต่างกันนะคะ บ่งบอกชัดเจนใครมีสิทธิ์ก่อนเนี้ย ดูลักษณะถนนด้วยนะคะ ถนนทางเอกเนี้ย ส่วนใหญ่นอกหมู่บ้านคือเขาจะมีเส้นที่ชัดเจน เส้นประกลางถนน เส้นทึบกลางถนน คือเขาวาดลายเส้นตาม ถนนทางหลวงอะเอาง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับข้อนี้นะคะ อธิบายอีกแบบ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจอข้ออื่นๆก็จะถึงบางอ้อเองนะคะ ตอนนี้ งงๆ อาจจะงงๆนะสำหรับคนที่ไม่เคยขับ โอเคค่ะ กรณีนี้เราต้องรอซ้ายมือนะคะ ภาพจริงสถานการณ์จริงเนี่ย มันก็ต้องให้ทางถนนทางเอกไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ